ทวิตเตอร์เแฮชแท็กร้อน ประชาชนคิดยังไง หลังนายกจะซื้ออาวุธเพิ่ม วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เป็นครั้งที่สอง เพื่อป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งหนึ่งในวาระที่น่าสนใจก็คือ วาระเพื่อพิจารณา พลเอกชัยชาญ ช้างมงคล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมขออนุมัติให้กองทัพเรือดำเนินการในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโครงการจัดหาเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่สนับสนุนการปฏิบัติการเรือดำน้ำระยะที่หนึ่งจำนวนหนึ่งลำโดยในสัญญาการต่อเรือ แอล พี ดี ซึ่งเป็นเรือยกพลขึ้นบกหนึ่งลำคาดว่าจะใช้งบประมาณกว่า หกพันหนึ่งร้อย ล้านบาททั้งนี้พลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ผู้บัญชาการทหารเรือเคยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่กองทัพเรือลงนามกับจีนในสัญญาการต่อเรือ แอล พี ดี ซึ่งเป็นเรือยกพลขึ้นบกหนึ่งลำโดยใช้งบประมาณกว่า หกพันหนึ่งร้อย ล้านบาทว่ายืนยันว่าทหารเรือไม่ได้ฉวยโอกาสต่อเรือลำใหม่ซึ่งเป็นเรื่องจริงคือเป็นไปตามแผนโครงสร้างกำลังรบของกองทัพเรืออยู่แล้วและยืนยันว่าไม่ใช่ซื้อมารบเพียงอย่างเดียวหากถามว่าประชาชนจะได้อะไรนั้นเครื่องมือภายในเรือมีสองลักษณะคือใช้ในการทหารและสามารถช่วยเหลือประชาชนไปได้พร้อมๆกันทั้งนี้พลเอกชัยชาญยังกล่าวแสดงความมั่นใจถึงสมรรถนะของเรือดังกล่าวเพราะได้ผ่านการฝึกร่วมกับจีนมาแล้วเราได้เห็นและทดสอบว่าเรือใช้งานได้เหมาะสมที่สุดกับกองทัพเรือไทยส่วนเพื่อนบ้านจะมีเรือขนาดเล็กหรือเรือใหญ่กว่านี้ก็เป็นเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านเราไม่ขอวิจารณ์โดยใน ทวิตเตอร์ ได้มีการติดแฮชแท็กกูสั่งให้มึงเลิกซื้ออาวุธและหลายๆคนก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่างๆนานา ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ